โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้มาอยู่กับเกม King of Fighter นะครับ ก็ในวันที่ 13 เดือน 8 เดือนนี้เดือน 8ปะวะ 13 เดือน 8 แล้วฮะ 13 เดือน 8 นะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรมหน้าร้อนนะครับ ค่อนข้างดีใจมากๆเลยนะฮะ ผมนี่รีบกลับบ้านมา ถ่ายคลิปอะ โอเค โอเค กิจกรรมนี้เนี่ยก็มี dungeon ใหม่นะฮะมี dungeon ใหม่ ผมจะพาไปดูที่ dungeon ก่อนเลยกันนะ เรามาดูที่ส่วนที่ไม่สำคัญ ส่วนที่สำคัญน้อยที่สุดของกิจกรรมนี้ก่อน กิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมเหมือนเป็นพังน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่ง drop พวก soul อะไรพวกนี้ ก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับ drop soul ของตัวเฟสตาด้วยนะครับ ไม่ได้สำคัญมากนะแล้วก็มีรูเล็ตของคูล่าด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีคูล่าก็สามารถเอาได้นะ แต่ผมมีแล้วนะ โอเคแล้วครับ แล้วก็ไฮไลท์ของกิจกรรมนี้นะ ก็คือเจ้า 2 ตัวที่มาใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ Battle Card ใหม่ด้วยนะครับ 2 ตัวที่มาใหม่ก็คือไวท์แล้วก็ ไวท์แล้วก็ chizuru นะครับ เป็นสายป้องกันทั้งคู่เลย เรามาดูที่ chizuru กันก่อน
Oh my god! Wow!
เนี่ยแค่เห็นภาพ art เนี่ย ผมก็บอกเลยว่าผมต้องมีให้ได้ <laughs> โอเค เรามาดูที่ โอเคนะเรามาดูที่ Leader Skill กันก่อนนะ Leader Skill เนี่ยคล้ายๆ Alice นะครับ คือพลังโจมตีของธาตุสีน้ำเงินเนี่ยเพิ่ม 45% ได้รับ Power Gauge เพิ่มด้วยนะ คือง่ายๆว่าเป็น Leader สีน้ำเงินได้เลย เจ้าตัวเนี้ยดีมาก คอ 58 ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูที่ Effect Core กัน Effect Core เนี่ยมีลดระยะเวลาหมดสติ 40% แล้วเมื่อได้รับความเสียหายหิมะกัดก็คือ หิมะกัดก็คือเอฟเฟกต์เหมือนแช่แข็งนะครับเอฟเฟกต์แช่แข็งที่มันจะลดความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีของเราด้วยครับ แบบของคูล่าอะไรพวกนี้นะ สะท้อนความเสียหายหิมะกัด 40% ก็คือถ้าเราได้ damage 8 เราได้ damage 1,000 เราก็จะสะท้อนให้เขา 400 อะไรประมาณนี้นะเวลาแบบมันจะขึ้นเป็น dot อย่างเช่น 7 วินาทีนะฮะเราก็จะได้รับ damage เนี่ย 1,000 1,000 1,000 7 ครั้งนะครับเขาก็จะได้รับเนี่ย 407 ครั้งเช่นกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ฟื้นฟู HP ตัวเองด้วยนะครับ 2% เวลาผ่อนคลายด้วยค็อกเทล เมื่อถูกโจมตีสะสม 6 ครั้ง ตัวเองจะเข้าสู่ สถานะคุ้มกัน damage นะครับนาน 2 วินาที และเมื่อผ่านไป 2 วินาที เป้าหมายจะถูกแช่แข็งนาน 2 วินาที มี cooldown อยู่ที่ 20 วินาที ซึ่งเจ้าตัวนี้ skill นี้เนี่ยคล้ายๆกับแมรี่ชุดว่ายน้ำเลย คล้ายๆคล้ายมาก เรามาดูที่ skill ตัวนี้กันก่อน skill เจ้าตัวนี้นะฮะ skill แรกนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 26% skill ที่ 2 เป็น skill แรกเป็น skill ปล่อยพลังนะครับ skill ที่ 2 เป็น skill ปล่อยพลังเหมือนกันนะครับเป้าหมายไม่สามารถม้วนตัวได้ 3 วินาทีเมื่อสิ้นสุด skill จะไม่สามารถใช้ Active Skill ประเภท Strike ได้นาน 2 วินาทีนะฮะ ก็คงจะรู้ๆกันอยู่นะ แบบเมื่อใช้ skill ปุ๊บ เมื่อใช้ถ้าโดนปุ๊บจะทำให้เขาไม่สามารถม้วนตัวได้ และเมื่อสิ้นสุด skill ก็คือเมื่อท่ามันจบอ่ะ เขาจะไม่สามารถใช้ skill Active Skill ได้นะครับ แล้วก็ skill 3 คือ skill ท่าจับทุ่มนะครับ เอาไว้ break guard ได้ skill นี้ก็เมื่อเข้าเป้าสร้าง damage เพิ่มเติม 140% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูนะครับ คล้ายๆเอาไว้สำหรับ PVE นะ เอาไว้แบบเวลามีหลายตัวอย่างเงี้ย เออเราใช้ skill นี้ปุ๊บทุกตัวก็จะโดนหมดเลยอะไรประมาณนี้ โอเค เรามาดูที่ preview skill กันเลย ผมลองแอบไปดูมาแล้ว เห็นว่า skill มันเร็วมาก เร็วกว่า chizuru มากๆเลย คือสมัยก่อนผมไม่ค่อยชอบ chizuru เพราะว่า skill มันช้าแล้วก็ค่อนข้างสั้นอ่ะ มันช้าแล้วมันก็สั้นมากเลย เราดู skill แรกนะ ปึ๊บ กด เฮ้ย อย่างเร็วอ่ะ เฮ้ย อย่างเร็ว ผมบอกเลย เร็วมาเร็วนะ เร็วเร็วมากเลย skill ที่สองนะ โอ้โห skill นี้คือแบบ ไม่ต้องเดินอ่ะ <laughs> ไม่ต้องเดินเลย skill เนี้ย เฮ้ย ปล่อยภาพมันคือภาพดวงตา ภาพลวงตาใช่ปะไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน skill ที่สามนะ เป็น skill จับทุ่มนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจับทุ่มยังไง ยังงงๆอยู่ แต่เอาเป็นว่ามันกันไม่ได้แล้วกันนะครับ skill นี้ไม่น่าจะกันได้นะครับ แต่เอาจริงๆอาจจะกันได้นะ เพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้มันก็มี skill จับทุ่มที่กันได้เหมือนกัน ครับ พวก finish อะไรพวกนี้ไม่น่าจะต้องดูนะครับดูดูไปหน่อยก็ได้ เป็นท่า finish เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนกัน power gauge 5 ดาวนะครับ โอ้โหวิวสวยสัตว์ บอกเลย ผมมาชอบฤดูร้อนจริงๆ อย่างชอบอ่ะ อันนี้ skill 3 gauge นะ เชี่ยมันดีต่อตาว่ะ ดีต่อตาว่ะ อย่างชอบอ่ะตัวเนี้ย เชี่ยอย่างดีเลย อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้า Vice มาคู่กับมาชัวเลยสองตัวนี้ผมยังไม่มีทั้งคู่เลย มาคู่กันเลยนะVice เป็นม่วงป้องกัน
<laughs> Yeah, boy.
โอเคแล้วมา skill core ของเขานะฮะ skill leader ของเขาเนี่ยคือ skill leader ของนางเนี่ยคือพลังโจมตีของ fighter ประเภทป้องกันเพิ่มขึ้น 35%อัตรา critical คล้ายๆกับของมาชัวเลย คล้ายๆกันเลย โอเค skill ของนางเนี่ย สู้ด้วยปืนฉีดน้ำอันเย็นฉ่ำ เมื่อเข้าเป้าเวเรนัสมีโอกาส 30% Reset Cooldown Active Skill ประเภทจับทุ่ม อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill เขามันมีประเภทจับทุ่มเท่าไหร่ กี่ skill นะฮะ สะท้อนหมดสติ สะท้อนหมดสตินะฮะ อันนี้ skill zero เลย เออ คือถ้า Vice มี skill เนี้ย ผมบอกเลยว่า ลูคัส อันเดลไฮ วาเนซ่าเนี่ย คือ ตายอ่ะ ผมบอกเลย ตาย คือผมเคยสู้กับ ซีโร่อ่ะ แล้วใช้ลูคัสอ่ะ คือแทบจะตีเขาไม่ได้เลย เลือดเขาแทบจะ100%เลยอ่ะ คือตีเขาเขาก็ติด armor พอเราตีเขาด้วยท่า armor เราก็ stun เอง แบบสู้แทบไม่ได้เลย แล้วอันนี้เป็น skill เฉพาะ PVP นะฮะ skill เฉพาะ PVP เนี่ย เมื่อโจมตีเข้าแก่ศัตรูที่หมดสติ ปริมาณความเสียหายที่ได้รับ ที่เป้าหมายได้รับนะครับ เพิ่มขึ้นก็คือเวลา ศัตรูหมดสติจะตีแรงขึ้น โอเค เรามาดูกันที่ skill แรก เวเรนัสนี่ skill นี้จะสามารถทำให้ skill จับทุ่มนะฮะมันคูลด reset cooldown นะครับ 30% แล้ว skill จับทุ่มเนี่ยโอ้ยมี2 skill เลย เฮ้ย อย่างเยอะอ่ะ คือใช้ skill นี้ปุ๊บ2 skill นี้ reset cooldown เลยนะ เฮ้ย อย่างเจ๋ง เจ๋งไปแล้ว โกงไปแล้ว skill นี้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 38% เฉพาะ PVP เมื่อ skill สิ้นสุดลงเป้าหมาย ไม่สามารถม้วนตัวได้ 3 วินาทีนะฮะ แล้วก็ skill นี้เมื่อใช้พลังโจมตี เพิ่มพลังโจมตีเท่ากับ 42%ของพลังป้องกัน เมื่อสิ้นสุด skill เป้าหมายไม่สามารถใช้ Active Skill ได้ แล้วก็อันนี้แทบจะเป็น Hyper Armor อีกอันหนึ่งนะ เมื่อจะได้รับ Super Armor นะครับ แล้วก็ damage ถูกโจมตีลดลง 70%อันนี้ดีกว่า Hyper Armor นะ ในความคิดของผม ดีกว่า สามารถใช้ได้ในขณะถูกโจมตี ดีมาก ท่านี้ดีมาก เหมือนเป็นท่า armor อะท่า super hyper armor อะไม่เหมือนเลยอะอย่างเหมือนอะ ดีว่ะ แบบ คือใช้ skill นี้ใช่ป่ะ ใช้ skill นี้ แล้วก็2 skill นี้ reset แต่ผมไม่เห็นมันจะมี skill stun เออ ไม่เห็นมี skill มันไม่มี skill stun นะ ไม่มี skill stun นะ แสดงว่าเอฟเฟกนี้นะครับ เอฟเฟกตรงนี้เนี่ย เอาไว้สำหรับสะท้อน stun อย่างเดียวเลย คือฝ่ายตรงข้าม ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มี skill stun เอฟเฟกนี้ก็จะไม่มีประโยชน์เลย เนี่ย ตรงเนี้ยไม่มีประโยชน์เลยนะครับ อันนี้ไม่มีประโยชน์เลย อันนี้ก็ยากอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีนะครับ อย่างพวกอันเดลไฮลูคัส วาเนซ่าเนี่ย ผมว่าเจอ Vice เนี่ย ทั้งตีแรง ทั้งโดนสะท้อน stun มี super armor damage reduction โอ้โห แม่งมันเป็นตัวที่ฆ่าแบบแก้ทางกันสุดๆอ่ะ ดู preview ดีกว่า อย่างแก้ทางอ่ะผมบอกเลย เมื่อกี้เกมหลุดกระทันหันนะมาเรามาลองดู skill กันใหม่นะครับ โอเคเรามา preview skill กันใหม่ อย่าหลุดเถอะขอร้อง ขอร้องมาก อย่าหลุด ไม่อยากตัดคลิปแล้ว นี่คือแบบผมยังไม่ได้ทำการบ้านเลยนะ โอเคมาดู skill แรกนะ skill แรกเนี่ย กดเลย เฮ้ย skill นี้ผมว่า range มันก็ได้อยู่แหละ มันจะสั้นไปหน่อยนะในความคิดของผมอาจจะสั้นไปนิดนึง skill ที่2เป็น skill จับทุ่มนะ ไอ้เชี่ยเร็วสัตว์ไอ้เชี่ยเร็วเกิน ก็เร็วเกิน skill เนี้ย slow ไปไอ้เหี้ย <laughs> ต้อง slow อ่ะโอ้โหดูไม่ทันเลยอ่ะ โอ้โหเร็วมากอ่ะ skill ที่3นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเท่ว่ะ skill เนี้ยผมชอบผมชอบผมชอบมาก skill นี้ เฮ้ยเท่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 อันนี้บอกเลยอย่างชอบ skill finish ฮะ โอ้ยนมเป็นนมอ่ะ <laughs> นมเป็นนมอ่ะ <laughs> แล้วก็ skill awake นะครับ awakening เอ้ยสวยสวยน่ารัก ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ระดับตอนนี้ผมยังไม่สามารถให้ได้ว่านางเก่งหรือเปล่านะครับ หรือไม่เก่ง เพราะว่ายังไม่มีตัวละครแล้วก็ไม่มี PV แล้วก็ยังไม่ได้ PVP ด้วยนะครับ คือกลับบ้านมาเนี่ยโหก็รีบมาทำเลยนะเว้ย กลับบ้านนี่รีบมาทำเลย แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมน่าจะสุ่มด้วยล่ะ เพราะว่าผมไม่พลาดอยู่แล้ว <laughs> สาวแบบเนี้ยผมไม่พลาดอยู่แล้ว ชุดว่ายน้ำแบบเนี้ย ยังไงก็ไม่พลาด ผมบอกเลยพลาดนี่คือพลาดอะ ถ้าไม่เอาคือพลาดแล้วอะ โอเค ผมมีเพชรอยู่ 13,000 เนาะ ดูว่าจะได้หรือเปล่า นี่มันมาเป็นตัว pick up rate อันใหม่นะครับ นี่ ซึ่ง อัตรา drop ขึ้น 1% แล้วถ้าจำกันได้ก็คือตอนไซกิเนี่ยออกบ่อยมาก ออกบ่อยเหมือนแจกอะ <laughs> ออกบ่อยเหมือนแจกเลย อ๋อใช่ผมลืมพูดเรื่องเซตการ์ดครับมันมีการ์ดอันใหม่ด้วยนะ จะเอาไปแบบด้วยความรวดเร็วนะครับ การ์ดอันใหม่เนี่ย ก็คือการ์ดวันหยุดที่ไร้ความสงบนะครับ เป็นการ์ดแมรี่เนาะ การ์ดนี้เนี่ยเมื่อเคลียร์ stage goal ที่ได้รับเพิ่มขึ้น 10% การ์ดนี้ดีมากนะครับ เอาไว้สำหรับเคลียร์ stage goal นะครับ ถ้ามี 6 ใบเลยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย แล้วการ์ดเนี้ยมันสามารถหาได้เรื่อยๆ มันไม่ใช่การ์ดแบบ limited ของกินทามะ หรือว่า ถ้าคนที่เล่นมานานๆเนี่ยก็น่าจะมีการ์ด ปีใหม่อะครับ การ์ดปีใหม่อะ ตัวนั้นก็ตัวนั้นนานแล้วการนั้นนานมากแล้ว แต่ว่าเนี่ยครับ การเนี้ยหาได้เรื่อยๆ ควรมีเก็บไว้สัก6ใบเลย ผมไม่แน่ใจเพื่อขี้เกียจคำนวณว่าถ้ามันรวม10ใบ6ใบ มันก็ประมาณ60อ่ะ แล้วก็ต้องมาคำนวณกับ สไตล์กับความสัมพันธ์ striker แล้วก็เซตการ์ดอีกนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้วก็อันนี้ครับ คนที่กำลังสบตาประเภทที่1 พลังโจมตีเพิ่มขึ้น พลังโจม HP เพิ่มขึ้น พลังป้องกันเพิ่มขึ้น อ่ะ อันนี้เป็นการ์ดสำหรับสาย balance เลยครับ ทุกสายใส่ได้ ไม่ว่าจะเป็นโจมตี balance H ป้องกันนะครับ ใส่ได้หมดเลย Effect Set เนี่ย ปริมาณความเสียหาย skill Active Skill เพิ่มขึ้น 12% เมื่อเปลี่ยนตัวพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 15% นาน 7 วิ และใช้งาน Super Armor เฮ้ย skill นี้ดีสำหรับลีกมากเลย สงครามลีกนะครับ ถ้าใครมีเซตคายะเนี่ย ก็จะรู้ว่าเซตคายะจะดีสำหรับสงครามลีกมากๆเลยนะครับ คือเซตคายะเนี่ยควรจะมีอย่างต่ำ3เซต แต่ถ้าใครไม่มีคายะผมว่าเซตนี้สามารถใช้แทนได้ ไม่น่าเกลียดเลย เซตนี้ไม่น่าเกลียดเลย โอเค นอกนั้นไม่มีอะไรละ ไม่น่ามีอะไรละ โอเค งั้นผมจะมาเปิดตัวละครกันเลย เรามาเริ่มกันที่เปิดแบบ ตั๋ว สุ่มฟรีก่อนดีกว่า สุ่มฟรีก่อนนะครับ ไล่ดวงไล่โชคออกไปให้หมดนะฮะ เอาโชคเอาฤกษ์ออกไปให้หมด เอ้ย เอาดวง เอาความโชคร้ายออกไปให้หมดนะฮะ ตกปากเลย ตื่นเต้นอ่ะ โอ้ยฟ้าอย่างนี้ไม่ต้องสืบละ skip เลย การ์ดลีโอนา โอเค ต่อไปฮะ ต่อไป ใบสุ่ม Fighter All Star โอเค มา หนึ่งใบมันก็ต้องลุ้น บอกเลย มาฮะ สีเหลืองฮะ แล้วแต่เป็นสีเหลืองครับผม เฮ้ย ออกมาเป็น เฮ้ย สีเหลืองว่ะ เลียวคาซาสกิว่ะ ยามาสกิว่ะ เลียว อันนั้นขนมปัง <laughs> โอเคฮะ อันนี้ เฮ้ย อันนี้ได้อยู่10ใบ เอ้ย4ใบ ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ต้องมาแล้ว เฮ้ย มาเปล่า เฮ้ย แล้วแต่เป็นสีเหลืองว่ะ แต่เป็นสีเหลืองว่ะ แต่เป็นสีเหลืองว่ะ โอ้โห แล้วไม่มีสีแดงเลยอะ อย่างช็อก เชี่ยอย่างช็อกอะ <laughs> อย่างช็อก เรามาเปิดการ์ดก่อนปะ เปิดการ์ดก่อนดีกว่า เราเปิดการ์ดสัก5ใบก่อน ให้แบบ ให้ความแบบ ให้ความโชคร้ายมันหายไปก่อน เออ สีเหลืองว่ะ เฮ้ย แดงว่ะ มาว่ะ เฮ้ย แดง1ใบ โอ้โหเทอร์รี่ ผมมีประมาณ5ใบแล้ว <laughs> ผมมีเทอร์รี่5ใบแล้ว โอเคได้อยู่ คือรู้ป่าวว่าผมตอนนี้ผมมีแบบเทอร์รี่อยู่แบบประมาณ5ใบอ่ะ คือสุ่มได้แบบตั้งแต่เทอร์รี่มันเข้ามาแล้วก็กดที่เผลอที่ครับผมรออะไรอ่ะ เราแบบใช้แบบ step จานฟุกเลยนะ ก็กดเลย สีแดงว่ะ ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้ยเป็นการ์ดลุงว่ะ6ดาว6ดาว6ดาวการ์ด6ดาว แล้วออกมาเป็น เฮ้ย เจ๋งใบนี้อยากได้มากอยากได้มากใบนี้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ยโชคดีว่ะ โอ้ย อันนี้ใบอะไรวะเนี่ย ความสามารถ skill มันคืออะไรวะ ปริมาณ Active Skill เพิ่มขึ้นพลังป้องกัน โอเคอยู่ โอเค เฮ้ยอย่างเจ๋งอันนี้ชอบอันนี้ชอบให้ผ่านให้ผ่านโอเคเรามาดูกันที่ fighter เลยเฮ้ยมี2อันเองเหรอ มี2อันก็ต้องจัดมา ก็กดเลย เราอย่างห้าวอ่ะเอาเลย เออ skip เลย เฮ้ย5ดาวก็มา5ดาวเขาก็มาว่ะ หลังจากนี้เราจะเริ่มเจ็บตัวกันแล้วผมลืมบอกไปนะว่าเกมนี้เนี่ย มันมีระบบ ล้างตู้ใหม่อีกรอบหนึ่ง ล้างตู้ใช้ 30,000 เอ้ยใช้300ครั้งก็คือประมาณ 27,000 รูบี้ มันก็เหมือนเอาระบบเก่าเข้ามานั่นแหละแต่ระบบใหม่ของเขาเนี่ยมันจะ มีเนี่ยพวก มันจะมีตั๋ว เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่ได้เฟสเลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ได้เฟสเลยเหรอวะได้เฟสอย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้เจ๋งว่ะอย่างเจ๋งอ่ะ ต้องสุ่มเท่าไหร่วะ200รอบเลยเหรอ200รอบเลยเหรอวะ เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งแล้วก็อันเนี้ยครับอันนี้คือรางวัลเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะได้ตัวอะไรอย่างเช่นผมอยากได้ตัวนี้ผมอยากได้มาชัวอะไรเงี้ยก็เลือกได้เลย นะครับเรามาสุ่มครั้งแรกกันก่อน เอาเลยสุ่มเลย ผมจะกดตรงเสาชิงช้ากันนะ เป็นชิงช้าสวรรค์ อุ้ยเชี่ยกด โอ้โหกดเร็วไป เร็วไปดวงมันไม่ทันตั้งตัวว่ะ กริบว่ะกริบกริบว่ะตอนนี้ ก็เอาอีกรอบนึง ก็กดเลย สีแดงก็มาแล้วจังหวะเนี้ย สีแดงก็มาแล้วจังหวะเนี้ย
Nani?
มาเป็นเฟสต้าว่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว แอนดี้โบกาดว่ะ ตัวสุดท้ายอ่ะ กราฟโช โจฮิกาชิ มันชื่ออะไรเนี่ย แอนดี้โบกาด ชินเกนไซ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย สวยว่ะ <laughs> สวยน่ารัก เฮ้ย สองรอบได้เลย สองรอบได้เลย เอาว่ะ กูอย่าง top form อ่ะ โอ้โห ยังสวยว่ะ นี่อันนี้คือจบแล้วนะ นี่สองรอบจบแล้วว่ะ เฮ้ย ผมบอกเลย ถ้าใครที่แบบอยากได้นะ แบบ มาเปิดเลยเว้ย เนี่ยคุณเห็นผมเป็นตัวอย่างวะสองครั้งอ่ะ ได้เลย สองครั้งได้เลยนะ สวยงาม สวยงามบอกเลย สวยงาม ไม่ต้องล้างตู้อ่ะ เออ ระบบล้างตู้มันเอามาเพื่อแบบคนที่แบบโชคร้ายจริงๆอ่ะ โชคร้ายจริงๆอ่ะ ต้องโชคร้ายแค่ไหนอ่ะ โอเค เฮ้ย เกมนี้แม่ง ไม่เกลือว่ะ นี่เกมนี้มันไม่เกลือเลยนะ ถ้าใครอยากเล่นนี่แบบ เป็นไรเนี่ย โอเค หลุดอีกแล้ว <laughs> เอ้ย แต่ได้ Vice มาแล้ว เดี๋ยวผมขอไปดู Vice ก่อน โอ้โห แม่งตัวเฟซกู6แถวอะ มีอย่างเยอะอะ นี่นะ มีแล้ว มีแล้ว สวยน่ารัก สวยน่ารักมาก น่ารักมาก คือปั้นอีกยาวอะ ผมบอกเลย ได้มาก็ยังคงไม่ได้ปั้นอะ คือแบบผมมีตัวเยอะมากอะ <laughs> มีเยอะมาก เยอะจริง แล้วก็แบบของมีไม่ค่อยพออะ คุณดูดิ เดี๋ยวดูดิ ของผมมีแบบ มีไม่พอเลยอะ <laughs> นี่ยังมีเลวหน้า ยังมีอีโอริอีกเนาะ เออ มันไม่พอจริงๆอะ ไม่พออะไร ไม่พอ ทุกอย่างไม่พอหมดเลยเว้ย <laughs> ดูโซดิ ผมมีโซอยู่แค่เนี้ย อนาถมาก โอ้โห โอ้โห แค่คิดก็ ว่าแล้ว แต่ผมอยากได้มาชัวร์ด้วยวะ ผมอยากได้มาชัวร์ คือผมไม่ได้มาชัวร์มานานมากแล้วนะอันนี้ผมบอกเลย ไม่ได้มาชัวร์มานานมาก นานมาก แต่ผมคิดว่าผมคงจะไม่แบบเปิดไปมั่วๆหรอกผมน่าจะ คือน่าจะแบบ เปิดไป น่าจะเปิดจนกว่ามันจะเนี่ย พิตตี้อ่ะแบบเนี่ยให้มันสุ่มตรงนี้ไปเลยเว้ยกูจะแบบ ไม่เปิดไปเรื่อยเพราะว่าตอนนี้เพชรผมไม่น่าจะถึง300อ่ะ น่าจะถึงแค่ประมาณ200กว่าๆเนี่ย เพราะงั้นมาชัวร์ก็รอไปก่อน เดี๋ยวมันมาถ้ามันมาเดี๋ยวมันมาเอง โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะฮะ ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้เล่นเกมสนุกๆนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะขอตัวไปปั้น ไวท์ชุดว่ายน้ำก่อน นะครับอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งว่า chizuru เนี่ยมันได้ฟรีนะจากไอตัว Super Mission นะครับอย่าลืมเข้าไปเก็บด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างโหดเลยนะ น่ารักด้วยแหละ โอเคก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์นะครับกด sub ไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบาย